ได้ติดตามปู่ฤาษีอินดำเด้อค่ะเด้อที่ผ่านมาของปู่ไร่กับเขามาสองงวดแล้วค่ะแต่เพิ่นให้63งวดที่สองก็มาเขา95มื้อนี้เป็นงวดที่สามแม่ไร่ก็มาติดตามปู่ฤาษีอินดำมื้อนี้ก็นัดเจอกันที่ทุ่งนาของปู่ไร่ค่ะ มีแม่ FC หลายๆคนที่เพิ่นมีโชคมีลาภนำได้มาขอโชคขอลาภนำปู่ไร่ต่อ ฝากช่องแม่ไรพารวยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไหนนำในเด้อค่ะเด้อแม่ไรก็ลงในเพจแม่ไรพารวยแล้วก็อุไรโพคำหนึ่งตอนนี้กำลังสร้างพญานาคอยู่
เพลง
เด็กปูตอนสร้างพญานาคบวงสรวงแม่ไรก็ได้ 159ค่ะกับเขาอยู่
เอาแต่ละเงินจดหาเงิน เป็นยัง
159กับเขาอยู่ค่ะ
โอ้เอายอด
มาปูไล่สิให้ตัวใด แม่ไรติดตาม
ใหญ่ตัวน้ำหา
แต่สองงวดที่ผ่านมาแม่ไรบ่ได้ถ่ายคลิปลงในช่องค่ะมื้อนี้ก็เลยได้มา ถ่าย เป็นคลิป ลงให้ FC เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทำมากระจัดนะคะกระพาน
หาตัวยอด
นี่เป็นงวดที่สาม
จ้า ขอ40 บาท มันเปิดนี้ ว่าถ้าหมดเรียน500คูณ300แล้วบอกว่าถ้าตัวนี้ก็ออกขายตลาดเล่า
โอ้
500คูณ300ก็รู้สึกว่าเฮา
ถามแม่ขายเท่าไหร่
ขายเท่าไรขายเท่าไรนอกตลาด ราคาออกมา
วะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ปริตวานเมตังนเมตาวิจิตกิตังปริตังปนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริสิกรตเต จันทริเควิมาเนติเปรัตเทจคาเมตรุวนกคเนเกหะวัตถุมิเกเตภมายยันตุ เอวาตราจาราวิสเมยขกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตา ธัมมสวนกโรยัมปทันตา พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะ นิพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ สาธุข้าพเจ้าขอเชิญพระพุทธเจ้ามาอยู่ในเกล้าเหนือผมพระพรหมมาอยู่เบื้องบาซ้ายนารายณ์มาอยู่เบื้องบาขวา ขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นดวงใจขอเชิญพระพรายเสด็จเป็นลมปากขอเชิญพญานาคเสด็จไปเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดพรายใดศัตรูใดมารใด ได้มากำกายเบียดเบียนและบีทา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้งข้าพเจ้าขอบูชาครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์คาถา ครูนโมกอขอครูนโมกอกาสาธุจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขอรัตนาพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ พระจุโลกบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาทั้งหลายข้าพเจ้าขอรัตนาคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์บรมครู ปู่ฤาษี108พระองค์อยู่ในถ้ำอยู่ในคูหา อยู่ในป่าในสวรรค์ชั้นฟ้าทั้ง16ชั้นดาวดึงส์ปู่ฤาษีเฒ่าชราแก่ชราที่มาไม่ทันบัดนี้ข้าพเจ้าขออารัธนาท่านมา เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันกายมาเพื่อให้พร มาเพื่อคุ้มครองป้องกันกายกับลูกกับหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนแก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาด ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสิทธิอวยพรใจให้แก่ลูกหลานด้วยเถิดสาธุ เอ้ย สวมกับลูกเต้า บำเพ็ญเพียรสู่กับพ่อมาตลอดจนฮอดมื้อนี้ มื้อนี้ ถือว่าลูกได้สำเร็จในชีวิต ในครอบครัวในการในงาน ได้สำเร็จธรรม ย้อนบรมครูบุรพาจารย์ย้อนพ่อผู้อยู่เนี่ยผู้สอนสั่ง ลูกหลาน ได้มี วิชา ได้มีบุญวาสนานำพา ได้สืบต่อไปลูกหลานสิ รักษาคุณงามความดีนี้ไว้ตลอดไป ป้าสิขอ ทำคุณงามความดีสร้างสมบุญญาบารมีสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อพบหน้าและ
ปูก็สิอื่นกินหมดล่ะ
เดี๋ยวลูกให้หลาน
ปูยังจะบ่คายออกให้ลูกให้หลานเนี่ยไปอื่น
เดี๋ยว
นั่ง
มันแนวขึ้น
ลูกอยากได้ทั้งคำหมากว่าติ
นั่งตาเหลี่ยมมากยากอยู่กับบ่ให้ติปูแต่มาเตะกินเบิด
ตาเรียมยาบยาบ
บ่ลาบงัวเด้อ
ให้ไปเป็นว่านเป็นยานะเพีย อยากได้แท้คำหมากปูนี่ แม่อื่นกินเบิดเถอะ
เบิ่งเด้อปู่ใจ
มันเป็นเลขไทย
เห็นว่ามันนั่งอยู่
ท่านพ่อ
สมัครเงินในลูกหลานเนาะ ผักลูกหลานเด้อ ตู้รู้เอ้ย
ค่ะ
งวดนี้เด้อน้ำมูงวดนี้ปู่จะให้เด้อ
ค่ะ สาธุ
ปู่จะให้ดอก มันก็ถือปู่ก็ถือหลาถือ
สาธุ
ปู่จะทุนใจดอกเป็นนั่งเจ้ายังผู้เดียวอยู่เฮียนลูกหลาน จะไปเสียใจเด้อลูกหลาน ย้อนมันมักโลภมันยังไงตามตัว
นั่งคำไม่นี่เขาก็มาใหม่
ไม่
อยากมาเบิงศาลาปู่ว่าซั่น
หลานเอ้ยปู่ก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะอยู่ตาม ธรรมชาติตามยถากรรมตามเกิดตามมีบ่หรูบ่หราคือหมู่ดอก ปู่อยู่ตามธรรมชาติอัตภาพล่ะ มีก็มีบ่มีก็บ่เป็นหยังย้านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้อยากได้กิน ลูกหลานเอ้ยปู่ขออวยพรให้ลูกหลานบ้านเฮาเด้อสุผู้สุคนให้พ้นทุกข์พ้นยากพ้นทุกข์พ้นโศก
สาธุปู่เอ้ย
โรคภัยทั้งหลายจะมากำมาไก่ปู่ขาวเอ้ยปู่บ้านเฮาเบิ่งแยงลูกหลานอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้เด้อ ผู้ได้อยู่นี่ก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานบางเที่ยก็เบิ่งบ่ทั่วบ่ถึง บางครั้งอยู่ที่กรรมอยู่ที่เวรเขานั่นล่ะ เฮ็ดอิหยังทำหยังก็ได้ ให้ลูกให้หลานจงมีสติ ใส่ปัญญาคันเรามีสติแล้วมันสิเกิดปัญญา ศีล บ่เท่าสมาธิ สมาธิบ่เท่าปัญญาเด้อลูกหลาคันเรามีปัญญาเฮ็ดหยังก็ได้ ตัวผัวก็ได้ตัวเมียก็ได้เด้อ
มันดีแล้วว่าปู่ปัญญานี่
อย่าไปตัวเด้อล่ะปู่เปรียบเทียบให้ฟังซื่อๆเด้อล่ะ สิว่าจำคำปู่ไว้ก็นะกูตัวเมียก็น่าจะไปตัวเด้อ นี่ ศีล บ่เท่าสมาธิเป็นหยังศีลคือบ่เท่าสมาธิ ผู้นั้นถือศีลอยู่ดอกแต่ว่าสมาธิมันบ่มี แต่ผู้นั่งสมาธิมันได้ทั้งศีลทั้งสมาธิเพราะมันมีสมาธิ ไปวัด เคยมีสมาธิจักเที่ยบ่นั่งสมาธิบ่
บ่ได้ปู่นั่งก็บ่ได้ดอกมันโสกันหลาย
คันบ่โสมันบ่ม่วนเนาะ
แม่นอยู่ปู่
คันไปบัดนี้ก็พากันโสหลายๆเด้อ
ผู้ คันผู้นั้นเว้าก็แย่งไปหูฟังกันซะ
<laughs> ลูกหลาน ให้ปู่สันหมากแต่คำก็น้องลูกหลานเนาะ
ม่นต์ปู่โลดลูกหลานบ่เฝ้าดอกม่นต์ปู่สันโลด
พ่อบ่เราว่าหั่นน่ะลูกหลานพ่อไป
บ่พ่อปู
บ่ทันได้พอแล้วปู่เอ้ย
บ่ทันได้พอยังว่ามา ขอนำปู่อีกนี่
ผู้บ่ถือ
มาขอน้ำปู่อีกหั่นล่ะ
ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เนาะลูกหลาน
ผู้
ว่า
เนาะ
บ่ได้ก็บ่ทัน
จังไดปู่
ให้ได้ให้ได้เบิดซุคนเด้อปู่
ได้ ผู้มาใหม่ก็มาใหม่แหม
ลูกหลานผู้มาใหม่นั่นใส่
บ่ถือ
จ้า
หนี้เขาละไปแล้วลูกหลานเอ้ย
สูงวัดสูงวัดรถปู
ย่าง
ใส่หนี้เขาไป
บ่คันได้มีเงินใส่ปู
บ่ บ่ทันได้แล้ว
สิ้นเดือนเดี๋ยวเงินใส่ๆเขาละปู่บาดนี้
ลูกหลานเอ้ย
ซื้อบ่ถือจักเที่ยอยู่นี่
คันปู่เว้าก็ฟังเด้อลูกหลานจงเชื่อในสิ่งที่เห็นจงเห็นในสิ่งที่เชื่อเด้อลูกหลาน
จ้า
กรรม บุญวาสนาบารมีมันบ่เท่ากันเด้อลูกหลานแต่ละคนสร้างมาไผสิมีห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่ ทั้งหลังบางคนก็กินห่อข้าวเจ้าของกลางทางบางคนก็จุงไว้แต่กินทางหน้าก็มี เฒ่าบ้านเฮามามันเฒ่าธรรมดา เฒ่ามีความรู้เฒ่ามีศีลมีธรรมตัวลูกหลาน เฮ็ดหยังทำหยังให้ลูก
แล้วเนาะ ความอยาก
เกียรติบากูบ่นั่งเสากูเนี่ย ไปเฮาเด้อแต่นั่งเสา มันบ่มีใจนี้ มันหลาย
ปล่อยเด้
ให้ลูกหลานเบิดเงินเบิดทองหลายเด้อปู่เอ้ยให้เป๊ะๆโลด หม้องใดเพิ่นหมุนก็ให้มัน ออกตัวเพิ่นหมุนพุ่นล่ะ
เหยียบไว้รถปู่
ลูกหลานทุนบ่หลาย
อ่า เจ็ดสามตัวนี้ชีวิตถูกเนี่ย
มันอีกแล้วตัวละ10 บาท
30
ตัวละ100 200มันเลยมันปวดตัว
บ่ถึงนะบ่ละ30
อมน้ำมะขามไว้
ผมได้บักคำ ถามน้ำปูพุ่นล่ะ
เออแต่น้ำปูแล้วเนาะบ่ไปไสบัดนี้
บ่ไปใส่ดอกลูกหลาน
ฟังความปูบัดนี้
อืม
สิบ่อื่นปูดอก
บ่ฟังความ เว้าบ่ฟังความเดินละบัดนี้
อืมบ่ต้องวอกแวกเอาอยู่ในนี้
ฟังความปูบ่ลื่นปู
อย่าไปหาซื้อทั้งอื่นบาดนี้ตัวนั้นหนาโลด
อืม
ซื้อทั้งอื่นหลาย เอาว่าตัวใดหูสั้นเทะเล
หัวใจเขาก็ มันไม่ได้หัวใจเลย บ่ปูเลย
น้ำหมากข้าวแล้วกัน
กันมากเลย
ปู่ก็สิอื่นกินหมดล่ะ
เดี๋ยวลูกให้หลานเด้อ
ปูยังจะมาค่ายออกให้ลูกให้หลานเนี่ยไปอื่น
เดี๋ยว
นั่ง
มันอื่น
เจ้าอยากได้ทั้งคำหมากว่าติ
นั่งตาเหลี่ยมมากยาบอยู่เขาบ่ให้ติปูแต่มาเตะกินเบิด
ตาเดียมยาบยาบ
มันหลับงัวเลยสิ
ให้ไปเป็นวานเป็นยานะเพีย ไม่อยากได้แท้คำหมากปูนี่ อย่างอื่นกินเบิดท้อ
เบิ่งเด้อปู่เขียน
เป็นงมงาม
ท่านพ่อ
ก็มักเงินในลูกหลานเนาะ ผักลูกหลานเด้อ ตู้รู้เอ้ย
ค่ะ
งวดนี้เด้อน้ำมูงวดนี้ปู่จะให้เด้อ
ค่ะ สาธุ
ปู่จะให้ดอก มันก็ถือปู่ก็ถือหลาถือ
สาธุ
ปู่จะทุนใจดอกเป็นนั่งเสายังผู้เดียวอยู่เฮียนลูกหลาน จะไปเสียใจเด้อลูกหลาน
เรียกนั่งต่อไป
ย้อนมันมักโลภมันยังไงตามโต พ่อแม่มีบุญคุณต่อเฮาส่ำใดหาหม้องเปรียบบ่ได้ตัวลูกหลาน คันใหญ่ขึ้นมาพ่อกันกับพ่อกับแม่แล้ว พ่อแม่เว้าคำใดเถียงคำนั้นบ่ตกฟาก เฮ็ดหยังทำหยังมันสิได้บุญใหญ่ลูกหลา ไปหาเก้าวัดเก้าว่า ไปสิสู่คุณบิดรมารดาของมีคุณผู้เลี้ยงเฮามา
ฟัง
พ่อแม่คือเป็นผู้ให้กำเนิด ผู้ให้แข้งให้ขา ผู้ให้สติและปัญญากันการทั้งสามประการคือผู้เลี้ยงเฮาให้ลูกให้หลาน ได้นึกถึงพ่อกับแม่ไปไสนบหาบุญคุณเพิ่นตัว
มันบังไป
ไปฮอดยามใดก็แม่มาเอาเงินมาให้แหน่พ่อเอาเงินมาให้แหน่ พ่อแม่เอาเงินมาทางไหนลูกหลาคันลูกหลาบ่หามาให้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าปลูกบักแตงก็หวังได้กินหน่วยกินในมันตัวลูกหลา คันพ่อแม่เฒ่ามาแล้วก็ให้ลูกให้หลานเป็นผู้เบิ่งผู้แยงเป็นผู้เลี้ยงยามฝากผีฝากไข้ ยามพ่อแม่หายให้พ่อแม่ว่าให้ลูกเต้าอย่าพากันเถียงเด้อคันเถียงแล้วมันสิเป็นบาปเป็นกรรมตัวลูกตัวหลาน ลูกเต้าเฮาออกมามันก็เถียงเฮาคือเฮาเถียงพ่อกับแม่ล่ะ เคยเถียงพ่อกับแม่บ่
เถียง
ลูกหลานเด้อคันน้ำตาแม่ออกหยดหนึ่งเฮาก็ได้รับกรรมไป20 ปี คันติ๋งติ๋งติ๋งลงไปนี่จักปีอะไรเบิ่งเอา แล้วสิ่งใดที่มันบ่ควร สิ่งใดที่มันบ่คือ
บ่ให้ลูกได้ดอกปู่บ่ให้ลูกให้เต้าได้บาปได้กรรมดอก
พ่อแม่ว่าให้อย่าปากลูกหลาเพิ่นว่าให้เฮา คือเพิ่นให้ศีลเพิ่นให้พรเพิ่นให้โอวาท เพิ่นให้เฮาย้านเฮาอดย้านเฮาอยาก
ว่าให้ลูกเต้าเป็นกรรมดอกอโหสิกรรมให้เบิดนั่นล่ะ
ย้านความอยู่ความกินบ่ทอเทียมบ้านเมืองเพิ่น
เดี๋ยวโทษ
เป็นจั่งใดแล้วพากันมีโชคมีลาภแหน่บ่ลูกหลา
บ่เป็นหยัง ตามสบาย
โอ้ยบ่มีดอกปู่เอ้ย
มีอยู่ปู่แต่ว่ามันหั้งบ่ทันได้พอ
พ่อไปหั่นนี่เอ้
พอท่านพ่ออยู่
พ่อไปล่ะ
บ่ทันได้พ่อ
เป็นไดลูกหลานนั่นน่ะเฮ้ โยมลูกสาวหลาเป็นไดล่ะหมานบ่
แต่ละปู่ถามผู้ใดล่ะ
เอ้
ถาม
อีหล่า
โอ้
ผู้งามจ่อยๆนี่
ถามยายหน่อย
โอ้ยอายได้ปัญญาผู้งาม
เอ้
อายแห้งไห้
ลูกหลา
ได้อยู่อัน70 บาทละปู่เอ
เอ้
ย
ได้ก็เก็บไว้แต่ซื้อหมากซื้อพลู
จ้า
ไว้แต่ให้ลูกให้หลานยามมันเดมือขอ
จ้า
มันบ่ขอธรรมดาเด้ขอเด้อลูกหลาเด้อ
จ้า
มันจะได้หยังให้มันเอิ้น
สาธุสาธุสาธุ
เอา
เอามาดูรถ
สาธุเด้
แดงจึ้งครึ่งเหมือน
อ
สบายสั่งไปน้ำปลาคู่เด้อลูกหลานได้เร็วไปปลาคู่เด้อลูกหลาน
ขอสามตัวเด้อปูงวดนี่
เปล่า
เอาพี่ดูมาใส่กล่องดู
แซ่บปูเอามาใส่กล่องเลย
ขอสามตัวเด้อปูงวดนี้ของวดนี้ขอสามตัว
สามสามตัว
ตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ
แซ่บปูสิไปสั่งน้ำหลวงพ่อ
มันบังไหมเอาลงดูไป
บัง เออ
นี่เด้อพี่น้อง FC เบิ่งเอา ปูไล่เพิ่นให้แม่นหยังล่ะเนาะนี่มาปกเถอะเนาะมัน
นี่เป็นแบบจ้ะ
375 42 85แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อถ้ามากระจัดขัดกระพาน
ลูกหลานเด้อเอา
เอากล้องไทยไว้นะ
ลูกหลาน
375 42แต่ว่า2มีหางเป็น74ก็ได้เด้อค่ะ
เดี๋ยวสิบูซ่าเอา
เป็น 85
มาให้แม่นั่ง
เป็น42หรือ74 ก็ได้ค่ะก็ 85บน 375 2ตัวกับ42
เอาโลดอันใดก็เนียนเบิดละ ปูเพิ่นให้
47 85เพราะว่า2มันมีหางมันเป็น47ก็ได้ ค่ะอันนี้ของปูไล่แนวทางของวันที่1มีนาคม2567ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
ถ่ายรูปไปนั่นล่ะ
แคปหน้าจอไว้
เอากล้องเก็บไว้เนี่ยนะ
เอาปากกามานี่มากูเขียนให้ผู้รู้มันนะ
อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางของปูไล่ค่ะ ลงผ่านล่างปู่ฤาษีอินดำค่ะ
เอ้ยมัน
ช่องแม่ไรพารวยเด้อ
คือหยังตัวลูกหลา
กดไลค์กดติดตามกด
เขียนมาให้
ให้แม่ไล่น้ำแน่ค่ะเอา
มากูสิรู้
อันนี้สาธุสาธุขอให้รวยๆปังๆน้ำกันสุขูสุขคน
อันนี้ผู้ที่ไปสั่งศาลาปู่ทองอินเด้อลูกหลานเด้อ
จ้า
สวัสดีค่ะ